มีครอบครัว เราก็ต้องมีลูกหลาน เราก็จะต้องมามีหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายาย ก็ต้องทำหน้าที่ หน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ ต้องเลี้ยงดู ไม่ปล่อยปละละเลยลูกหลาน ต้องส่งเสียให้เขาได้ศึกษา มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ส่งเสริมกันให้ได้ศึกษา เราเรียนศิลปะวิทยา ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี แล้วต้องสั่งสอน อะไรที่ดีก็บอกกล่าวแนะนำ ให้รู้จักสิ่งที่ดี การให้การแบ่งปัน การช่วยเหลือ การมีเมตตา การรู้จักผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือสังคมที่ดี สอนให้ลูกมีความกตัญญูกตเวที ก็เป็นหน้าที่พ่อแม่